สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสาม โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีคู่ไหนลงเตะกันบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมไปอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ก่อนจะไปรับชมก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดทุกข่าวสารผลการแข่งขันฟุตบอลที่นำมาอัปเดตทุกท่านครับ ไม่รอช้าครับเราไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยครับ ก็กลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป โดยเมื่อคืนครับก็เป็นนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่ม เริ่มกันที่กลุ่ม E ครับ คู่แรกเฟเยนูร์ดเปิดบ้านเอาชนะกลาสโกว์เซลติกไป สอง ประตูต่อศูนย์และอีกคู่ครับลาซิโอเปิดบ้านเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม E ครับจ่าฝูงเป็นเฟเยนูร์ดมี สาม คะแนนแอตเลติโกมาดริดกับลาซิโอครับอยู่ที่ สอง และอันดับ สามครับมี หนึ่ง คะแนนเท่ากัน อันดับ สี่ เป็นกลาสโกว์เซลติกครับยังไม่มีคะแนน มาต่อกันที่ผลการแข่งขันในกลุ่ม F กันบ้างครับ เมื่อคืนก็มีลงสนามกันไป สอง คู่ คู่แรกครับ เอซีมิลานเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และอีกคู่ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สอง ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม F ครับจ่าฝูงเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยมี สาม คะแนน อันดับ สอง และอันดับ สาม เป็นนิวคาสเซิลและเอซีมิลานมี หนึ่ง คะแนนเท่ากัน ส่วนอันดับ สี่ เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับยังไม่มีคะแนน ต่อกันที่ผลการแข่งขันในกลุ่ม G ครับคู่แรกยังบอยแพ้คาบ้านให้กับอาร์เบไลป์ซิกไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม และอีกหนึ่งคู่ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเซเวนาสเวสดาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม G ครับจ่าฝูงเป็นอาร์เบไลป์ซิกครับโดยมี สาม คะแนน เช่นเดียวกับอันดับ สองแมนเชสเตอร์ซิตี้มี สาม คะแนนเช่นเดียวกัน อันดับ สาม เป็นเซเวนาสเวสดาและอันดับ สี่ ครับยังบอยยังไม่มีคะแนน ปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันในกลุ่ม H ครับเมื่อวานก็มีลงเตะกัน สอง คู่ คู่แรกครับเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านถล่มเอาชนะรอยัลแอนต์เวิร์ปไป ห้า ประตูต่อศูนย์ และอีกหนึ่งคู่ครับชัตตาร์โดเนตแพ้คาบ้านให้กับ เอฟ ซี ปอร์โตไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม H ครับจ่าฝูงเป็นบาร์เซโลนามี สาม คะแนนเท่ากับ เอฟ ซี ปอร์โตครับแต่ประตูได้เสียดีกว่า อันดับ สาม เป็นชัตตาร์โดเนตอันดับ สี่ เป็นแอนต์เวิร์ป และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจค่ำคืนที่ผ่านมาที่ Mrdonutza Football นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ